อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้น้องนิวจะมารีวิวน้ำแก้วละเท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาทกับ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสสิบบาท ให้ดู เดี๋ยวให้ดูก่อน
ถ้วยใหญ่
นี่ทุกคน นี่นะถ้วยนี่ฝ่ามือ นี่ถ้วย เป็นฝ่ามือ อันนี้น้ำแก้วละสิบบาท มีเฉาก๊วยข้างในด้วย
ผมชอบเฉาก๊วย
ฮะ ไม่ชอบเฉาก๊วย ไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน ลองชิมดูนะคะ ชิมรสชาติก่อน หวานมัน เอาให้แม่ยายชิม นี่ใส่สิบบาทได้ใส่เสาเสาเสากล้วย หัวเขาเอ่ยยังเฉากล้วย
กระเป๋ากล้วยนั่นล่ะ
<laughs> ตกลาว
กระเป๋ากล้วยนั่นแหละ
อืมเฉาก๊วย อ่ะ
นี่คือสีม่วงใช่ไหม
อันนี้ สีแดง อันนี้คือน้ำแข็งใส ถ้วยละสิบบาท มีอะไรบ้างพี่นิว อันนี้มี
ขนมปัง
ขนมปัง อันนี้อะไรครับ
เฉากล้วย
อันนี้เฉาก๊วย อันนี้ยังเนี่ย
จาก
ลูกชีสนี่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว เป็นลูกชีสไม่เป็นลูกจาก อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
โกโก้คัน
มีโกโก้คั้นด้วย อันนี้น้องนิวกินหมดไปแล้ว
ผมชอบกิน
ที่จริงได้เยอะ เยอะอยู่นะ ได้เต็มนี่เลยนะ เอาอันของลูกเบิดแล้วบอกโกโก้คั้นลูก เอามาให้ ว่าเห็นแก้ว หวาน ราคาสิบบาท ถือว่าคุ้มอยู่นะ <laughs> ปานนั้นว่าบ่มักกระดูดดูด ปานนั้นว่าบ่ชอบ
ขอน้ำปังมาลูกนะน้ำปัง
อืมบ่ขนมปังนี่มันนั่น อ่ะเอา
น้ำปังไก่หวานตัว อืมโอ้ยากระยาคือกัน
<laughs> กินทุกคนเลยสิบบาท กินทั้งบ้าน
มั้ง
นี่สิบบาทกินทั้งบ้านไงนาโนก็กิน
กินทั้ง
ยาก็ได้กินหรือเปล่า
กินทั้งโต๊ะเลยเหรอ
อืม กินทั้งโต๊ะเลยอ่ะ อืมอ้าปากทำ พูด
ไป
พูด
อืม
อ้าปากมันง่ายเลย
ยากระยาคือกันเนาะว่าห้อง
มันอาปากแบบนี้
เวลาแล้วมันอยากเนาะ
มาไป
มันก็ว่าอ้ายก็กินอยากก็อยากพ่อพ่อ อืมบู
อร่อยไหมคะ
ไม่ได้ให้กินเยอะนะคะ
อร่อยนะแข็งใสอร่อย
แตะปลายลิ้น
อร่อยแข็งใสของพี่เอิง
บ่เป็นบ่เป็นหยัง
พี่เอิงพี่กิฟต์มาตัวแข็งใสพี่เอิงพี่กิฟต์นะอ๋อ
เอาอะไรจะเอาทิมไหมล่ะโว้โอ้เบิ่งดูดน้ำปานนั้นว่าบ่มักดูดน้ำไปอะไรนะนี่เบิ่ง <laughs> ดูดน้ำผู้เดียวจนเหมิดปานนั้นว่าบ่โชว์อะ
เอาชอบไอ้ดำดำ
โอ้ก็สิซื้ออันที่แรกก็ว่าเพิ่นบ่กินเนาะหมู่ก็บ่ได้เอาแล้วอันชาไข่มุก
โกโก้คันอยู่ไหน
แม่น้องกินน้ำมีแน่ลูกละแม่น้องกินน้ำมีแน่ ตามแม่น้องกินน้ำแน่มันแข็ง
โกโก้ลูกก็กินเบิดแล้วเด้
เอาขนมปังนะมาให้มันนั่น
ขนมปังมันมีแต่น้ำขนมปังมันเป็นยีสต์
มันก็อยากให้กันไม่ใช่
โว้ย โว้ย อะ
น่า
โว้ย
กินเป็นเหมือนกันนะ
พูด พูด
เฮ้ย
กินเป็นหมดทุกอย่าง ท้องหมา
ท้องหมูท้องหมา
กินคำใหญ่ๆ โอ้โอ้โอ้มันคืออ้าปากใหญ่แท้นิว
ปากหมูปากหมาท้องหมูท้องหมา
แม่
เมื่อไหร่มันอ้าปากคำบักใหญ่เลย
ไม่ใช่
เอาแบบ
หน่อยๆ
ท้องคนท้องหมานะเนี่ย
นี้
เนี่ยเขาเรียกท้องหมากินอะไรไม่ขี้ไม่ถ่ายเขาเรียกท้องหมา
กินเลย
ไม่ใช่ท้องคน
ไม่ดราม่านะคะ <laughs> ไม่ดราม่านะคะ
ท้องหมา
ของก็ว่าหน่อย
ฮะไม่ดราม่านะคะ
โอ้อร่อย
ผมออก
ให้
ไหม
กำลังกายก็เป็นตัวแบบนี้นั่นแหละก็เป็นตัวใจจอย
กินหน่อยเดียว มันห่อนเนาะ อืมเย้ย
อืมอยากก็อยาก
อยากคือกันตัว
อืม
ให้แม่ยาย
อยากก็อยากคือกันให้กินแน่พี่นิ้ว
เอา เอาแม่ยาย สอดเดียวกิน
ลูกก็อยาก
สอดเดียวกินเบิดเหียน
แม่แม่
โอ้ย
ดูน้ำหวานเรื่องเรื่องมันยังไม่ให้กินน้องวะ อืม <laughs> แซ่บปะ ท้องหมูท้องหมาอืม ปากหมูปากหมา ท้องหมูท้องหมาปะจีปะไทย
มันร้อนค่ะ มันร้อนหนูก็อยากกินอะไรเย็นๆเหมือนกัน
อืม
โอ้ยเอามากินเดี๋ยวไปชมของมูทีม โอ้ นี่ไง หมดแล้วเหรอขนมปังเอาขนมปังลูกมาใส่เถอะขนมปังอ่ะ ขนมปังย่างอยู่แม่นบ่
ยัง
ไปเอาขนมปังมาใส่
ยังแผ่นหนึ่ง
ไปเอาขนมปังมาใส่
สองแผ่น
ไปเอาอันนั้นลูกมาใส่อะไรจ้ะของลูกเบอร์ละบ่
ยัง
ซีเรียลอ่ะ
กินเรื่อยๆจ้ะ
กินหมดไป เอาซีเรียลมาใส่สิ วุ้ย ว้า อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ นี่ยี่สิบบาทกินอิ่มทั้งครอบครัว อ้าม กินอิ่มทั้งครอบครัวเลย เอาซาแล้วพี่นิว มาปิดคลิปให้แน่เนี่ย มาปิดคลิปให้หน่อยเนี่ย
อืมอยาก
จุกเลยนะครับจุก
อร่อยมากครับ
อะไรมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้น้องนิวด้วยนะครับขอบขอบคุณครับดีๆ
ขอบคุณครับ จากนั้น